ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 1318 ข้าฝ่าออกไป คิดจะฆ่าข้าง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ แววตาของเซียโลหิตซื่อเจียนมั่นคงเป็นอย่างมากกระบี่เซียนทั้งสี่เล่มในมือของเขาถูกยกขึ้นพร้อมกัน จากนั้นเขาก็แทงมันเข้าไปทวารที่สำคัญทั่วร่างกายของเขา ชึก เลือดเซียนในร่างกายไหลออกมาตามรอยแผลที่เกิดจากกระบี่เซียน นี่คือเพลงยุทธลึกลับอย่างหนึ่ง สามารถกระตุ้นร่างกายทำให้พลังที่แอบซ่อนอยู่ในเส้นเลือดแผ่กระจายออกมาได้ การใช้เพลงยุทธลึกลับ แม้จะไม่ได้ทำให้เซียนโลหิตซื่อเจียนฟื้นฟูขึ้นมาถึงขั้นสูงสุดได้ แต่ปราณเซียนในร่างกายก็สามารถโคจรได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าใครก็ไม่อาจจะทำอะไรเขาได้ แววตาของเซียนโลหิตซื่อเจียนมีเพลิงโทสะลุกโชนขึ้นมา เขาลุกขึ้นยืนอีกครั้ง จากนั้นก็กระโจนพุ่งตัวไปด้านหน้า และตบฝ่ามือทั้งสองข้างออกไปพร้อมกัน รอยประทับฝ่ามือทั้งสองมีแสงสีเลือดเปล่งประกายออกมา ตามด้วยเสียงพายุสายฟ้าที่ดังกึกก้องแสบหู สีหน้าของกู่ทรงจือเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย เขาโคจรพลังสมาธิ วาดเปลวเพลิงทรงกลมออกไป9วงต่อเนื่องติดกัน ปังปัง วงแหวนเปลวเพลิงสลายไปทั้งหมด กู่ทรงจือกระเด็นออกไปจากเกาะลอยฟ้าทันที อีกด้านหนึ่งเซียนชางหลันอู่และเซียนหญิงทั้ง6ต่างก็สูดพิษเข้าไป พวกนางจึงอ่อนแอลง แต่เซียนชางหลันอู่ยังมีไพ่ตายอยู่ นางเอายันออกมาหนึ่งแผ่นติดลงไปบนแขนซ้ายของนาง แสงที่เปล่งประกายออกมาจากยันปกคลุมร่างกายของนางเอาไว้ทำให้นางสามารถฟื้นฟูพลังบางส่วนกลับมาได้ สภาพของนางในตอนนี้เห็นได้ชัดมากว่าไม่สามารถชิงหญ้าลิ้นงูพันใบได้อีกต่อไป เซียนชางหลันอู่ไม่กล้าอยู่บนเกาะลอยฟ้าต่อนางจึงใช้พลังของยันม้วนเอาร่างของเซียนหญิงทั้ง6เอาไว้ แล้วหนีออกไปจากมิติฟองอากาศทันที เซียนโลหิตซื่อเจียนเคยสู้กับจางลั่วเฉินมามากกว่าหนึ่งครั้ง จึงรู้ถึงพลังของเขาเป็นอย่างดี เซียนโลหิตซื่อเจียนกล่าวเสียงเย็นว่า แม้ข้าจะสูดสารพิษเข้าไป แต่เจ้าก็ไม่อาจจะสู้ข้าได้ รีบหนีไปซะ ไม่แน่ว่าเจ้าอาจจะยังรักษาชีวิตของเจ้าไว้ได้ จางลั่วเฉินถือกระบี่กระสาอัคคีเอาไว้ในมือข้างหนึ่ง ส่วนมืออีกข้างหนึ่ง เขาเอาไขว้หลังไว้ เขายิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า ในสายตาของเจ้าข้าดูอ่อนแอขนาดนั้นเลยเหรอ คิดที่จะทำให้ข้าตกใจหนีไปเพียงเพราะคำพูดของเจ้าประโยคเดียวงั้นเหรอ ไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาทายกระบี่ทั้งสี่จัดการเขาซะ ปราณเซียนในร่างกายของเซียนโลหิตซื่อเจียนโคจรอย่างรวดเร็ว จากนั้นร่างเงาที่สวมชุดสีแดงสี่ร่างก็พุ่งออกมาจากร่างของเขา และโจมตีใส่จางลั่วเฉินจากทิศทางที่แตกต่างกัน พลังของธาตุกระบี่ทั้งสี่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลย ทุกๆร่างมีพลังเทียบเท่ากับเซียนระดับสื่อสวรรค์ได้เลย จางลั่วเฉินโคจรปราณเซียนมากมายมหาศาลส่งเข้าไปในกระบี่กระสาอัคคีไม่หยุด หลังจากมีเสียงดังสนั่นขึ้นร่างนกกระสาอัคคีขนาดใหญ่ตัวหนึ่งก็พุ่งออกมาจากกระบี่ทำให้โลกเล็กๆทั้งใบกลายเป็นสีแดงเพลิงทันที สุบสุบ ปราณกระบี่เพลิงมากมายรวมตัวกัน บางก็พุ่งผ่านไปมาบางก็ลอยวนไปรอบเกาะอย่างรวดเร็ว กระบี่ของจางลั่วเฉินไม่ได้พุ่งเข้าไปโจมตีธาตุกระบี่เลขสี่ของเซโลหิตซื่อเจียนแต่มันกลับโจมตีขึ้นไปบนท้องฟ้าในมิติฟองอากาศ ทำให้ท้องฟ้าเกิดรอยแยกขึ้น ตุ้ม โลกเล็กๆใบนี้เริ่มพังทลายลงกำแพงมิติมีรอยแตกปรากฏขึ้นมามากมาย พลังของค่ายกลมหาเซียนที่หลงเหลืออยู่ กลายเป็นลำแสงหลายสายพุ่งทะลุเข้ามาทำให้โลกเล็กๆใบนี้พังทลายลงไปเร็วยิ่งขึ้น เกราะป้องกันที่ปกคลุมอยู่รอบเกราะสลายไป ทั่วทั้งเกาะสั่นไหวอย่างรุนแรงไม่อาจจะลอยอยู่ได้อีกต่อไปจึงร่วงหล่นลงไปด้านล่างอย่างรวดเร็ว ด้านล่างเซียนโลหิตเมี่ยเฟิงหยุดสู้จ้องมองโลกใบเล็กที่กำลังพังทลายกล่าวว่า ทำให้โลกพังทลายลงต้องการที่จะตายไปพร้อมกันใช่ไหมเนี่ย เซียนระดับสื่อสวรรค์แห่งเผ่ามนุษย์ทั้งสองสบตากันพวกเขาดูออกถึงแววตาหวาดกลัวของฝ่ายตรงข้าม บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วจริงๆหลังจากที่โลกเล็กๆแห่งนี้พังทลายลงไปแล้วมิติจะต้องหดขนาดลงสิ่งมีชีวิตทั้งหลายจะต้องตายอยู่ในนี้อย่างแน่นอน เซียนระดับสื่อสวรรค์แห่งเผ่ามนุษย์ทั้งสองเคลื่อนตัวหนีออกไปด้านนอกอย่างรวดเร็ว พวกเขาคิดแต่เพียงอย่างเดียว คือจะต้องหนีออกไปจากโลกนี้ให้เร็วที่สุดจึงจะสามารถรักษาชีวิตเอาไว้ได้ เซียนชาหลันอู่หนีออกไปจากโลกใบเล็กแล้วนางกลับเข้าไปในสวนสมุนไพรอีกครั้งแล้วหันหลังกลับไปมอง เห็นเพียงโลกมิติที่อยู่ด้านล่างกลายเป็นรูพรุนๆไปแล้วมิติทั้งหมดพังทลายโลกทั้งใบหดขนาดเล็กลงไปอย่างรวดเร็ว เส้นผ่านศูนย์กลางของโลกแต่เดิมมีขนาดมากกว่า100 ลี้ ตอนนี้เหลือเพียง70กว่าลี้เท่านั้น สุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นจุดๆหนึ่ง สีหน้าของเซียโลหิตซื่อเจียนเปลี่ยนไปจะดูไม่ได้เขาปลายตามองจางลั่วเฉินแล้วกล่าวว่า หากโลกเล็กๆใบนี้พังทลายลงไปหญ้าลิ้นงูพันใบก็จะถูกทำลายไปด้วย ถูกทำลายไปแล้วยังไงอ่ะ จางลั่วเฉินกล่าว เซียโลหิตซื่อเจียนอยากได้หญ้าลิ้นงูพันใบเป็นอย่างมากแต่เขายังมีสติมากพอไม่ได้ถึงขั้นที่จะไม่ต้องการชีวิตของตัวเองแล้ว เจ้าหนุ่มเจ้าบ้าไปแล้วจริงๆใช่ไหมยังไม่รีบหนีออกไปอีก กูทรงจือตะโกนใส่จางลั่วเฉินจากนั้นก็ไม่สนใจเขาอีกเขาแสดงพลังสมาธิออกมากลายเป็นม่านเพลิงปกคลุมร่างกายของตัวเองเอาไว้ จากนั้นก็เคลื่อนที่ไปอย่างรวดเร็วคิดเพียงจะหนีออกไปด้านนอกเท่านั้น จางลั่วเฉินยิ้มมุมปากเขาเอาน้ำเต้าดวงดาวแห่งสายน้ำออกมาและให้มันลอยอยู่กลางอากาศ เขาส่งปราณเสียมากมายเข้าไปน้ำเต้าก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเป็นของข้า จางลั่วเฉินตะโกนออกไป เกาะลอยฟ้าสั่นไหวอย่างรุนแรงแล้วมันก็ลอยเข้าไปน้ำเต้า หญ้าและงูพันใบที่อยู่บนเกาะก็ถูกดูดเข้าไปน้ำเต้าด้วยเช่นกัน ในสวนสมุนไพรจอมยุทธมากมายได้เห็นเหตุการณ์นั้นต่างก็ตกใจ น้ำเต้าขนาดใหญ่หลายสิบลี้ลูกหนึ่งสามารถกลืนเกาะลอยฟ้าทั้งหมดเข้าไปได้ทำให้รู้สึกเหนือความคาดหมายจริงๆเสียระดับสื่อสวรรค์แห่งสำนักสิงสัวกล่าวอย่างตกใจ น้ำเต้าดวงดาวแห่งสายน้ำพระเจ้า โลกคนหลุนมีน้ำเต้าดวงดาวแห่งสายน้ำลูกที่สองด้วยกันเหรอ นั่นเป็นของล้ำค่ายิ่งกว่าหญ้าลิงพันใบเสียอีก น้ำเต้าแห่งปัตตภีของล้ำค่าแห่งสำนักสิงสัวก็ทำมาจากน้ำเต้าดวงดาวแห่งสายน้ำลูกหนึ่งโดยเหตุนี้เซียนระดับสื่อสวรรค์คนนั้นจึงรู้ว่ามูลค่าของน้ำเต้าดวงดาวแห่งสายน้ำยอดเยี่ยมมากขนาดไหน การปรากฏขึ้นของน้ำเต้าดวงดาวแห่งสายน้ำทำให้เซียนทั้งหลายในสวนสมุนไพรแววตาลุกวาวมากยิ่งขึ้น น้ำเต้าดวงดาวแห่งสายน้ำลดขนาดลงจนมีขนาดเท่าฝ่ามือและร่วงลงไปอยู่ในมือของจางเฉินอีกครั้งจากนั้นเขาก็เก็บมันเข้าไปในแหวนมิติ ตอนที่จางเฉินเตรียมไปทำลายมิติฟองอากาศเขาสั่งให้ชิงหม้อออกไปจากที่นี่ก่อนแล้วตอนนี้เขาเก็บหญ้าเลี้ยงพันใบมาได้แล้วจางเฉินก็ใช้ความเร็วสูงสุดพุ่งออกไปจากโลกที่กำลังพังทลายช่วงสุดท้าย เขาหันกลับไปมองขนาดของมิติฟองอากาศเหลือเพียง100 กว่าเมตร80 เมตร50 เมตรสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นเพียงจุดแสงจุดหนึ่งแล้วจางหายไปท่ามกลางสวนสมุนไพรแห่งนั้น เอาน้ำเต้าดวงดาวแห่งสายน้ำออกมาและข้าจะไว้ชีวิตเจ้า สายตาของเซียโลหิตเมี่ยเฟิงเต็มไปด้วยความละโมบเขากลายเป็นเมฆโลหิตพุ่งออกไปโจมตีจางลั่วเฉิน ไม่ว่าจะเป็นน้ำเต้าดวงดาวแห่งสายน้ำหรือจะเป็นหญ้าลิงงูพันใบต่างก็เป็นของล้ำค่าที่มีมูลค่ามหาศาลใครจะไม่อยากได้ล่ะ เซียนที่อยู่ในบริเวณนั้นมีเพียงเซียนโลหิตเมี่ยเฟิงที่มีพลังสูงสุดในตอนนี้และมีโอกาสมากที่จะชนะได้จนถึงที่สุด ด้วยเหตุนี้เซียนโลหิตเมี่ยเฟิงจึงดีใจเป็นอย่างมาก จางลั่วเฉินยืนอยู่ที่เดิมเขาวาดกระบี่กระสาอาคีออกไปเป็นวงกลมร่างเงากระสาอาคีตัวหนึ่งปรากฏออกมาขวางระหว่างเขาและเซียนโลหิตเมี่ยเฟิงเอาไว้ เซียนโลหิตเมี่ยเฟิงส่งสายตาเหยียดหยามออกมาเขาพุ่งตัวขึ้นแล้วปล่อยพลังหมัดออกไปทำให้กระสาอาคีแตกสลายไปทันที โครม ทันใดนั้นมีดตามหาสีเงินเล่มหนึ่งก็พุ่งออกมาจากด้านหลังของจางลั่วเฉิน ฟันไปที่หน้าอกของเซียนโลหิตเมี่ยเฟิงทำให้เซียนโลหิตเมี่ยเฟิงที่กำลังดีใจจนลืมตัวกระเด็นออกไป น่าจะพร้อมแล้วใช่ไหม ชิงม่อจับตัวจุจิงเอียไว้และเดินออกมาจากด้านหลังของจางลั่วเฉิน เมื่อมองเห็นเซียนโลหิตเมี่ยเฟิงที่ได้รับบาดเจ็บนางก็ถอนหายใจยาวๆออกมาอย่างโล่งอก รีบหนีไปจากที่นี่ข้าจะบุกเปิดทางออกไปเจ้าระวังหลังนะ จางลั่วเฉินและชิงม่อบุกฝ่าออกไปด้านนอกคิดที่จะหนีออกไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด ไม่เพียงแม่ทัพโลหิตสื่อสวรรค์ทั้งสองเท่านั้นเซียนเผ่ามนุษย์คนอื่นๆก็โจมตีใส่พวกเขาด้วยคิดที่จะชิงน้ำเต้าดวงดาวแห่งสายน้ำและหญ้าลิ้นกุพันใบของเขาไป อาวุธเซียน10กว่าชิ้นพุ่งขึ้นมาจากทุกทิศทางกลายเป็นก้อนแสงพุ่งเข้าใส่จางลั่วเฉินและชิงม่อ จางลั่วเฉินใช้พลังบิดเบือนมิติเปลี่ยนแปลงโครงสร้างมิติรอบๆตัวของเขา อาวุธเซียน10กว่าชิ้นเปลี่ยนแปลงทิศทางไปทั้งหมดบางก็ตกลงไปที่พื้นบางก็โจมตีไปโดนเซียนคนอื่นๆจางลั่วเฉินและชิงม่อผ่านการต่อสู้ที่ยากลำบากมาในที่สุดพวกเขาก็ออกไปจากสวนสมุนไพรได้ แต่ยังไม่ทันจะได้หายใจอย่างโล่งอกพวกเขาก็ถูกล่อโจมตี เซียนระดับสื่อสวรรค์แห่งเผ่ามนุษย์คนหนึ่งพุ่งออกมาจากป่าแล้วก็เป็นวิญญาณจากนั้นก็ออกกระบี่โจมตีไปที่หน้าอกของจางลั่วเฉิน ชึก หน้าอกของจางลั่วเฉินถูกแทงจนทะลุออกไปด้านหลังอวัยวะภายในของเขาถูกทำลายไปทั้งหมดทำให้เขากากเลือดออกมา เซียนระดับสื่อสวรรค์แห่งเผ่ามนุษย์คนนั้นไม่ใช่คนอื่นไกลแต่เขาคือชิวหรันซานประมุขลำดับที่9แห่งสำนักเซียนเขตเหนือนั่นเอง ชิวหรันซานเดินเข้าไปหาจางลั่วเฉินทีละก้าวทีละก้าวพลังสายเซียนบนร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆกล่าวเอาน้ำเต้าดวงดาวแห่งสายน้ำออกมาและความแค้นระหว่างเจ้าและธนาคารบางอู่ก็จะไม่มีอีกต่อไป เจ้ากำลังฝันไปหรือเปล่า จางลั่วเฉินกดอาการเจ็บปวดที่หน้าอกเอาไว้เขาลุกขึ้นยืนอีกครั้งแววตาของเขาเต็มไปด้วยจิตใจฆ่าฟันที่รุนแรง อย่าโทษข้าที่ไม่ให้โอกาสเจ้าได้มีชีวิตต่อในเมื่อเจ้าไม่รู้กาลเทศะเช่นนี้ข้าก็ทำได้เพียงส่งเจ้าไปตามทาง ชิวรันซานเรียกกระบี่มิงเสือออกมา สำนึกกระบี่ที่แข็งแกร่งรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกับกระบี่มิงเสือ ทันใดนั้นเขาก็อยู่สภาวะกระบี่คนรวมเป็นหนึ่ง เสียงดังสวบ ชิวหรันซานกลายเป็นแสงกระบี่พุ่งแทงเข้าไปที่จางลั่วเฉิน รอยแยกมิติ จางลั่วเฉินจำเป็นต้องเปิดเผยตัวตนของตัวเองออกไปเขาก้าวไปด้านหน้าหนึ่งก้าว จากนั้นก็โคจรพลังมิติวาดฝ่ามือไปทางด้านหน้าเพื่อเปิดรอยแยกของมิติออกก่อให้เกิดรอยแยกยาวหลายสิบจ้างขึ้นมาเหมือนกับว่าประตูแห่งความตายที่มืดมิดถูกเปิดออกแล้ว ไม่ ชิวหรันซานถูกรอยแยกมิติกลืนกินเข้าไป ตกลงสู่มิติที่ว่างเปล่าทันที จากนั้นรอยแยกมิติก็ปิดสนิทเซียนระดับสื่อสวรรค์คนหนึ่งตายไปในสุดและหายไปจากที่แห่งนี้ทันที แม้แต่สิ่งของล้ำค่าต่างๆก็ไม่เหลือ มิติแยกออกจากกันเกิดอะไรขึ้น หรือว่า เขาคือผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติคนนั้น ไม่ใช่ว่าเขาถูกอ๋องจงอิงโจมตีจนกลายเป็นคนไร้ประโยชน์แล้วเหรอทำไมถึงยังมีพลังที่แข็งแกร่งจนสามารถฆ่าเซียนระดับสื่อสวรรค์ได้อีก หรือโลกคนหลุนจะมีผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติสองคนกัน เซียนทั้งหลายที่ตามออกมาจากสวนสมุนไพรมองเห็นเหตุการณ์นั้นทั้งหมดและไม่มีใครเลยที่ไม่ตกใจ แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน